สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Julie Crochet อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปถักที่ระบายตกแต่งตรงคอเสื้อนะคะ เป็นเสื้อเก่าที่เราใช้อยู่ทุกวันเป็นประจำนะคะ อยากจะตกแต่งให้มันดูสวยขึ้นนะคะ เราจะใช้ไหมนะคะ วันนี้เป็นไหมสีขาวนะคะ ไหมเบบี้ยี่สิบ แล้วก็เข็มถักเบอร์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เข็มเย็บนะคะ คอเสื้อจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะวัดคอเสื้อนะคะ เราจะถักโซ่นะคะ ให้ได้ความยาวตามคอเสื้อนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ผูกปมนะคะ แล้วก็สอดเข็มถักเข้าไปนะคะ แล้วก็พันไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีละ ทีละโซ่นะคะ ถักตามความยาวคอเสื้อนะคะ เอ่อ ท่านไหนที่มี เอ่อ เสื้อที่ใช้ซ้ำๆและรู้สึกเบื่อนะคะ ก็นำมา เอ่อ นำไหมพรมมาถักตกแต่งตรงเป็นตรงระบายตรงคอเสื้อได้นะคะ สามารถใช้ไหมชนิดอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่า เอ่อ ขนาดไหมควรที่จะเหมาะสมกับ เอ่อ หัวเข็มถักนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ถักขึ้นไปค่ะ สามตัวนะคะ สามโซ่ หลังจากนั้นพันหัวเข็มแทงลงตัวที่สี่นับจากข้างบนมาลง ลงมาด้านล่างนะคะ ตัวที่สี่นะคะ แทงลงช่องโซ่ตัวที่สี่ ดึงไหมขึ้นมาให้ได้สองเส้นแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มลอดผ่าน ครั้งหนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ตัวถัดมานะคะ นับ นับช่องมานะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แทงลงตัว ตัวที่สองนะคะ ดึงไหมขึ้นมาได้สองเส้น พันไหมลอดผ่านหนึ่งครั้ง แล้วก็เหลือไว้สองเส้นข้างบนนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็แทงลงช่องเดียวกันนะคะ เหมือนช่องเมื่อกี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาได้สองเส้น รวบดึงผ่านให้เหลือสามเส้น แล้วก็รวบทีเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกโซ่นะคะ นับมาค่ะ หนึ่ง สอง ให้ข้าม ข้ามโซ่หนึ่งโซ่นะคะ หนึ่ง พันหัวเข็ม ดึงไหมขึ้นมา ลอดผ่านสองตัวให้เหลือสามเส้น แล้วก็รวบตึงนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ แถวแรกเราก็จะถักแบบนี้ไปจนครบนะคะ เมื่อแถวแรกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่สองนะคะ ถักโซ่ไปสาม สามครั้งนะคะ สามโซ่ แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ แบบนี้ ก็จะได้ช่องเป็นแบบนี้นะคะ แถวแรกที่เราทำไป ให้แทงหัวเข็มลงช่องค่ะ ดึงไหมขึ้นมาสองเส้น ลอดผ่านสองเส้น ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่แบบนี้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ ดึงไหมขึ้นมา ลอดผ่านสองเส้นแบบนี้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถัดไปค่ะ พันหัวเข็มแทงลงช่องที่สองถัดมานะคะ แล้วก็ทำเหมือนช่องแรกค่ะ เชื่อมด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม เส้นที่สอง ลงช่องเดิมนะคะ ดึงไหมลอดผ่านสองเส้นแบบนี้ แล้วก็ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะถัก แถวที่สองเป็นแบบนี้ทุกตัวนะคะ จนครบ ไปจนหมดทุกตัวเลยนะคะ เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ทุกช่องจะเชื่อมด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เมื่อเราเสร็จแถวที่สองแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่สามถัดมานะคะ ใช้หัวเข็มนะคะ ถักโซ่หนึ่ง สอง เอ่อ กลับด้านนะคะ ช่องที่เราทำไว้แถวที่สองมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงที่เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่นะคะ ให้เรานับมานะคะ จากตัวแรกนับมาหนึ่ง สอง ตัวที่สามนะคะ แทงหัวเข็มลงไป แล้วก็ผ่านหัวเข็ม ลอดผ่านครั้งละสองเส้นแบบนี้ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่ง นะคะ แล้วก็แทงลงช่องเดิมนะคะ ช่องที่สาม ตัวที่สอง เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่ พันหัวเข็ม ตัวที่สาม เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่ แล้วก็ดึงลอดผ่านครั้งทีละสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่นะคะ ตัวที่สี่ ห้า เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่ ตัวที่หก เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็ตัวที่เจ็ดนะคะ ทั้งหมดในช่องเดียวจะมีเจ็ดเส้นด้วยกันนะคะ เจ็ดตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่นะคะ แบบนี้นะคะ ถัดไปนะคะ เราก็จะถักโซ่สองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเราก็นับช่องมาค่ะ หนึ่ง ช่องที่หนึ่ง สอง แทงลงช่องที่สอง ดึงไหมขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วก็รอด แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่อีกสอง ถักโซ่สองแล้วนะคะ นับมาค่ะ หนึ่ง สอง อ่า ก็ถ้านับกับตัวนี้มาก็จะเป็นตัวที่สามนะคะ แต่ข้ามมาสองตัว อ่า แทงลงตัวที่สอง ดึงไหมลอดผ่านครั้งละสองเส้น เชื่อมด้วยโซ่หนึ่ง ทำเหมือนตัวแรกเลยนะคะ ช่องนี้ก็จะมีด้วยกันเจ็ดตัว แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่นะคะ เชื่อมด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม ดึงไหมขึ้นมาสอง ลอดผ่านทีละสองเส้นแบบนี้ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่หนึ่งโซ่นะคะ ตัวที่สี่ ห้า ทำทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ในหนึ่งช่อง เมื่อได้เจ็ดตัวแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่สอง สองโซ่ แล้วก็นับไปค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็รวบนะคะ แล้วก็ถักอีกสองโซ่ อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แถวที่สามก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำถักให้ครบจนหมดแถวนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวที่สามนะคะ เราก็จะปิดแถวที่สามนะคะ เราก็นับมาค่ะ หนึ่ง ตัวที่สอง เราก็รวบ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเสร็จ แถวที่สามแล้วนะคะ เราก็จะต่อด้วยแถวที่สี่นะคะ ถักโซ่ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลับด้านนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ที่เราทำไว้นะคะ เจ็ดตัวนะคะ เจ็ดเส้น ให้แทงลงตัวแรกนะคะ เส้นแรก พันหัวเข็ม แล้วก็แทงลงเส้นแรกนะคะ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พันอีกหนึ่งที สอง ครั้งที่สองนะคะ ก็ล็อกรวบทีเดียว แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่สาม ถักโซ่สามตัวนะคะ แล้วก็แถวที่สอง พันหัวเข็มดึงไหมหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็พันหัวเข็มรวบทีเดียว แล้วก็ปิดท้ายด้วยโซ่สามตัวนะคะ แล้วก็แถวที่สี่ทำให้ครบทุกเจ็ดเส้นนะคะ เส้นที่สาม สองครั้ง แล้วก็รวบค่ะ แล้วก็ถักโซ่สามค่ะ เส้นที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ดนะคะ ทำแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่สามโซ่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่เจ็ดนะคะ สอง รวบ แล้วก็ หนึ่งโซ่นะคะ ตัวสุดท้ายให้เชื่อมหนึ่งโซ่ ปิดท้ายด้วยหนึ่งโซ่ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็แทงลงตัวถัดมาค่ะ เซตที่สองนะคะ เจ็ด เจ็ดเส้นเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะคะ แทงลงตัวแรกค่ะ แล้วก็ดึงเหมือน ตัวแรกเลยนะคะ ก็รวบเชื่อมด้วยโซ่สาม ตัวที่สอง แถวที่สอง สองครั้ง แล้วก็พันหัวเข็มรวบดึง เชื่อมด้วยโซ่สาม จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตัวที่หนึ่งก็จะเชื่อมตัวที่สองนะคะ แล้วก็จะเชื่อมตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะคะ ในแถวที่สี่ แถวที่สี่แถวสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนครบนะคะ จนหมดแถวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปิดแถวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถักโซ่สองตัวนะคะ แล้วก็แทงลงตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็ตัดไหมนะคะ แล้วก็เก็บไหม ให้มิดชิดนะคะ ให้เรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปเย็บติดกับคอเสื้อกันนะคะ จะเย็บไปทีละช่องโซ่นะคะ เข็มเย็บจะเป็นเข็มสำหรับ เย็บไหมนะคะ เสื้อที่เสื้อตัวอย่างนะคะ จะเป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ทำให้เย็บง่าย สำหรับเข็มชนิดนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อปกติธรรมดา ถ้าไม่ใช่เสื้อไหมพรมนะคะ จะเย็บยากนะคะ แนะนำให้ใช้เข็มปกติธรรมดาเย็บผ้านะคะ เย็บ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ